แต่นี้ไป30 บาทไปหาหมดหาหมอทำโน่นทำนี่หรืออะไรก็ตามไม่ต้องวุ่นวายแล้วค่ะบัตรประชาชนใบเดียวได้หมด everything จริงกระเบลกับบัตรประชาชนโอเคใช่ไหมคะ
จริงๆกรณีบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยมันก็คือมีอย่างต่อเนื่องนะคะมีมาอย่างต่อเนื่องเพียงแต่ว่าคำ30
ค่ะ
บาทเนี่ยมันเป็นโลโก้
ค่ะ
ของการทำมาตั้งแต่สมัยนู้นเท่านั้นเองนะคะแต่ขณะเดียวกันณเวลานี้เขาจะต้องใช้งบประมาณอีก
ใช่ค่ะ
20,000 ล้านบาทเพื่อไปเพิ่ม ตัวคุณภาพ ของ
ค่ะ
ยาที่ใช้สำหรับกรณีไปเข้ารักษาโรคเพราะว่าเมื่อก่อนตอนทำนโยบายนี้เนี่ยนะคะ มันมีปัญหาเรื่องคุณภาพของยาลดลงคุณภาพของการรักษาลดลง
ใช่เอายาเกรด30 บาทอย่างเงี้ยมาให้แล้วก็บอกว่ารักษาคนละแบบ
อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คุณหมอชลน่าน
ถูกต้องค่ะเขาก็จะต้องไปดูแต่เขาบอกว่าเขาจะใช้งบประมาณเนี่ย 20,000 ล้านเลยในการที่จะไปเพิ่มประสิทธิภาพของการรักษาและยา
เดียนไม่เข้าใจนะคะพอเราจ่าย30 บาทในฐานะเราก็เป็นคนไทยเหมือนกันแต่ต้องได้ยาอีกเกรดหนึ่งเดียนว่าแนวความคิดนี้มันเหมือนแบ่งชนชั้นแล้วก็แบ่งแม้กระทั่งมาตรฐานการดูแลสุขภาพมนุษย์ไทยด้วยกัน ด็อกเตอร์เห็นด้วยไหมคะ
มันก็ไม่มีความเป็นธรรมเท่าไหร่แล้วก็มีถูกวิจารณ์มาได้เรื่อยๆแต่ขณะเดียวกันก็มีประชาชนอยู่จำนวนหนึ่งเขาก็นิยมชมชอบอาจจะเป็นเพราะว่า
ค่ะ
วาทกรรมกับโลโก้ที่โฆษณาคือชอบการโฆษณาขายของแต่ขณะเดียวกันพอของนั้นตรงปกหรือเปล่า
ค่ะ
นี่อีกเรื่องหนึ่ง
แต่เดียไม่เห็นด้วยนะคะกับการที่จะใช้มาตรฐานต่ำกับประชาชน
ปรารถนาอย่างยิ่งว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขคนใหม่คุณหมอชลน่าน
ค่ะ
จะต้องไปแก้ไขตรงจุดนี้ ควรจะไปอุด
ท่านด็อกเตอร์ว่าคุณหมอท่านจะคิดแบบที่เรานั่งคุยกันสองคนไหมคะ
ช่องว่าง ป่านนี้เขาได้ยินถึงไหนถึงไหนแล้วอาจารย์มั่นใจว่าเขาอาจจะต้องใช้เฉพาะสติปัญญาเขาเนี่ยคงจะไม่สามารถหรอกในการที่จะต้องขับเคลื่อนตรงนี้แต่ต้องใช้ทั้งองค์คพยพของแพทย์ทั้งหมด
ช่วยกัน
กระทรวงสาธารณสุขทั้งหมดแล้วก็
หมอกับหมอคงช่วยกัน
งบประมาณหมอเนี่ยต้องไปเอางบประมาณรัฐมาแล้วมาเสริมศักยภาพตรงนี้ให้กับหน่วยงานสาธารณสุขอย่างไร
ค่ะ ค่ะแล้วเดียนเห็นได้ข่าวมานะคะเขาบอกว่าอยากให้ทุกครัวเรือนช่วยกันสร้างเขาเรียกอัตลักษณ์ของประเทศไทยด้วยการให้มีหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เดียน ครอบครัวเดียนจะทำอะไรล่ะคะ
หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะคะไม่ใช่หนึ่งซอฟต์แวร์
เดียนอุตส่าห์ไม่พูดอาจารย์ท่านดร.มาริกาก็เนี่ยจะไปตัดออกยังไงเนี่ยมันก็ต้องออกอากาศพูดอย่างเงี้ย
หนึ่งครอบครัว
มันอยู่ในรายการอย่างเงี้ย
แซว รัฐมนตรีคนนี้แซวได้สามีคุณระเบียบรัฐแซวนิดแซวหน่อยไม่เป็นไรหรอก
อ๋อท่านรัฐมนตรีแซวได้แต่ภรรยาท่านน่ะแซวไม่ได้นะคะ
รัฐมนตรีชื่อเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์คนนี้เขามาจากอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วเขาก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคนทำงานอยู่ในแวดวงราชการมาเก่ามาก่อนแล้วก็น่าจะสามารถพึ่งพาได้ในแง่ของการที่จะ
ค่ะ
นำพาองค์คาพยพของหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะคะขับเคลื่อนไปได้หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์
ครอบครัวท่านดร.มาริกาจะทำอะไรคะที่เป็นซอฟต์แวร์ไม่ใช่ซอฟต์แวร์ซอฟต์พาวเวอร์
หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ครอบครัวดิฉันก็นี่ไงครอบครัวใหญ่
ค่ะ
ครอบครัวใหญ่ ทุกวันพระเจอกัน ทุกวันบวชเจอกันทุกวัน
นั่นน่ะเหรอเป็นซอฟต์พาวเวอร์
สงกรานต์เจอกันอ้าวนี่ก็ซอฟต์พาวเวอร์ถือว่าวิถีไทย
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะ ถ้าชอบ Subscribe สิคะ แล้วก็ติดตามค่ะ แล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะ นี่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 ไอ้เต็มไปหมดเลย